กราบสวัสดีครับพบกับผม DOOMDREAM Channel นะครับตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเล่นไอริในตำแหน่งของ offlane กันนะครับ วันนี้ผมก็กด Solo Rank มานะครับที่ 19 ดาว สำหรับ rune ในตานี้ผมก็จะใช้เป็นซอส10 เม็ดสปิริต10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดนะครับที่ผมเลือกเป็นสปิริตเพราะว่าจะทำให้ไอริตอนต้นเกมตีเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าผมไม่ถนัดที่จะใช้ Assassinate นะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบให้โจมตีแรงก็ใส่เป็น Assassinate ก็ได้นะครับ สำหรับพลังแฝงของไอริผมก็จะใช้เป็น Devil Awakening นะครับเมื่อเราใช้ Ultimate Skill ก็ทำให้ cooldown ของ skill 1และ skill 2เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมเอามาใช้เพื่อที่จะให้เราสามารถปาดาวกระจายได้เร็วยิ่งขึ้นนะ แล้วก็เซตไอเทมนะครับผมก็จะออกเป็นรองเท้าต้านสถานะ ดาบตัดเลือดนะครับดาบสีชมพูแล้วก็ออกเป็น Oni Arm และไอเทม damage ชิ้นสุดท้ายผมก็จะออกเป็น Foreign Tooth นะ ขอแค่มีแค่3ไอเทมนี้ก็ทำให้ไอริสามารถตีได้แรงแล้วนะครับ แล้วไอเทมที่เหลือผมก็จะออกเป็นการป้องกันนะจะออกเป็นทอยหรือว่าออกเป็นเกราะสะท้อนนะครับและชิ้นสุดท้ายก็จะขึ้นเป็นตายเกิดนะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ damage แรงๆก็เปลี่ยนจากทอยเป็น Foreign Tooth อีกเล่มหนึ่งก็ได้นะครับแต่ไอริก็จะบางนะ ผมชอบเล่นไอริที่มีความถึกนิดนึงนะครับจะได้มีเวลาในการยืนนัว fight นะเพราะว่าถ้าเราออกแต่ damage ล้วนตัวของเราจะบางนะครับและอีกอย่างไอริ patch นี้ได้ปรับ skill ultimate มาใหม่นะเอาเป็นต้านสถานะออกนะครับตอนนี้เวลา ulti ของไอริจะไม่ต้านสถานะแล้วนะ ที่ตานี้ผมเลือกเล่นเป็นไอริเพราะว่าไอริหลุดนะครับ แต่ไอริเป็นตัว late game นะช่วงต้นเกมจะไม่มีอะไรหวือหวามากสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบต้นเกมปุ๊บบวกกันปุ๊บปั๊บเลยก็ไอริอาจจะไม่ใช่ตัวแนวนั้นนะครับจะเป็นตัว late game เนาะที่จำเป็นต้องพึ่งไอเทมแล้วก็จำเป็นต้องพึ่งเงินนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องฟาร์มไปก่อนช่วงต้นเกมจะไอริจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเยอะเลย เพราะว่าขาด damage นะ แต่ละ skill เบามากยิ่ง ulti แล้ว ulti ของเราไม่มี damage นะครับแต่ ulti จะทำให้เราสไลด์ได้เพิ่มอีก3ครั้ง ซึ่ง offlane ในตานี้เราเจอกับซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์แมนจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยอยู่เลนของตัวเองนะ จะไปโผล่ที่เลนกลางหรือว่าเลน carry บ่อยมาก ฉะนั้นเราจะไล่ตามไม่ทันนะครับ ในช็อตนี้ผม flicker ไปแล้วก็ ulti นะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมปาดาวกระจายไม่โดน trick ในการเล่นไอริเราสามารถตีลมเพื่อที่จะเก็บ passive ของเราได้นะครับ จะเห็นเป็นหลอดสีขาวอยู่ใต้เลือดของเราเนาะ เมื่อเราตี 3 ครั้งและครั้งที่ 4 ก็จะเป็นการตีแบบ True Damage นะครับ เราสามารถตีลมเก็บได้และ ulti ของไอริเราสามารถใช้ combo กับ flicker ได้นะครับ ในเมื่อเรากด ulti แล้วก็เราสามารถกด flicker เพื่อที่เป็นการล่นระยะของไอริของ skill ได้นะ คล้ายๆกับแพนด้านะครับ แล้วก็ผมมี trick ในการปาดาวกระจายให้แม่นๆนะครับ ก็คือเรา skill 2เข้าไปตีฝั่งตรงข้ามเลยนะ เมื่อเราใช้ passive ตีฝั่งตรงข้ามจะทำให้ฝั่งตรงข้าม slow เนาะ แล้วจากนั้นเราจะสามารถปาดาวกระจายได้ง่ายยิ่งขึ้น และเมื่อถ้าเราปาโดนฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็จะสามารถใช้ skill 2ได้อีกหนึ่งครั้ง แต่การเล่นแบบนี้ต้องมีความกล้าพอตัวนะ ถ้าเราเจอฟอร์เรนแล้วเราสไลด์แล้วก็ตีพลาดนี่เราอาจจะตายได้นะครับ แต่ตัวอื่นนี่อาจจะทำได้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ skill 1ของไอริสามารถเคลียร์ creep ได้เร็วนะ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฟาร์มไปก่อน เราจำเป็นต้องใช้เงินเนาะ เราจะไปเฉิดฉายตอน late game นู่นนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์แมนเขาก็กลับมาเคลียร์ wave ของตัวเองเนาะ สไลด์ไปตีนะครับ จะเห็นว่าซูเปอร์แมน slow ไปช่วงหนึ่ง ก็ติ๊กบอกศัตรูนะครับ ติ๊กบอกฝั่งตัวเองว่าศัตรูหายไปแล้ว จะเห็นว่าซูเปอร์แมนไม่อยู่เลนเลยนะ จะออกไปเติมตลอด ตอนนี้ฝั่งเราเก็บไป 3 ตัวแล้วนะครับเห็นว่าผม ulti แล้วก็ flicker นะ สามารถเข้าไปหาลาวิลได้ใกล้ยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะใช้เป็น Execute ก็ได้นะ แต่ Execute ก็จะทำให้เราล้วงยากหน่อย ตอนนี้ score kill ผมอยู่ที่ 2 นะครับ assist ไม่มีเลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไปเติมเกมเลย ไอริเป็นตัวที่เดินเติมเกมได้ช้านะ จะเป็นตัวที่เดินเติมเกมได้ช้ามาก แล้วก็ cooldown ของ skill 2 จะนานนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า cooldown skill 2 ผมอยู่ที่ 9 วิเลย การที่ไอริจะเก่งได้ก็คือเงินนะครับ เราต้องรวยไว้ก่อน หาฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ต้นเกมไม่มีอะไรหวือหวามากครับ สำหรับใครที่ใจเย็น ก็หยิบไอริมาเล่นได้นะ ก็เป็น offlane อีกตัวหนึ่งที่ยังโกงอยู่นะครับ ที่ยังเก่ง ต้องเรียกว่าเก่งสิ ยังไม่โกง เพราะว่ามันปรับ skill 3มาใหม่เนาะ มันไม่ต้านสถานะละ ไอริจะไม่ชอบตัวที่มี CC เยอะนะครับ เพราะว่าถ้ามีตัวที่มี CC เยอะ จะโดนขัดการใช้ skill 2 combo กับ passive นะ damage หลักๆของไอริมาจากการตีปกติจาก passive นะครับ ซึ่งการสไลด์ skill 2 ไปจะทำให้ passive ของเราเต็ม แล้วก็สามารถตีเป็น True Damage ได้เลยนะ ซูเปอร์แมนล้วงหลังนะครับ ปาดาวกระจายไป ดาวกระจายเราสามารถเก็บ stack ได้สูงสุด 2 ครั้งนะครับ พยายามปาให้โดนนะ ถ้าปาโดนก็ฝั่งตรงข้ามจะติด stun นานอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ป้อมกลางเนาะ ไอริก็ต้องอาศัยจังหวะนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ซิล ulti ไปแล้วใช่ไหม ผมก็ไปตี เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าผมใช้ skill 2 แล้วเป็น passive ตีฝั่งตรงข้ามเราจะสามารถดูดเลือดได้ 100% นะครับ แต่ตัดเลือดก็มีผลทำให้เราดูดเลือดได้ลดลงเนาะ แล้วก็ขอ creep เล็กไปตัวหนึ่ง ตอนนี้เงินผมอยู่ที่ 5,400 นะครับ ขอแค่มี item แค่ 4 ชิ้นก็ damage ก็เหลือๆแล้วนะครับ เดี๋ยว item ชิ้นต่อไปผมก็จะออกเป็น Foreign Tooth นะ ตอนนี้ก็เคลียร์ creep นะครับ เอาเงินรวยๆรวยๆเล่นไอริต้องรวยนะ ต้องเป็นเจ้าสัว ก็ถือว่าไอริก็ถือว่าเล่นยากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามันไม่พลิ้ว มันจำเป็นต้องปาดาวกระจายให้โดนเนาะ ถ้าปาไม่โดนแล้วก็เข้าไม่ค่อยได้ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ ที่เมื่อก่อนเราสามารถใช้ skill 2 dash ไปถึง 3 ครั้งได้เลยนะ แต่เราต้องกะจังหวะให้ดีๆ ตอนนี้ผมดักพุ่มไปก่อนนะครับ ตอนนี้ช่วงกลางเกมละ 10 นาทีแล้ว เลเวล 12 ก็ damage เราแรงแล้วนะครับ เราสามารถไป gank เพื่อนได้แล้วนะ ตัวหลักๆของเราที่ต้องแนก็คือตัว carry กับ mage นะครับ แล้วก็ mage ตานี้จะเป็นวีล่านะ เราก็ต้องคอยดูว่าเขา skill 2 ไปหรือยัง เพราะงั้นเราจะโดนขัดนะครับ ปาเก็บ stack ไปก่อนนะ ตอนนี้เราเสียเปรียบนะครับ 4-5 late game ไอริบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ หา creep มาอีก1ชุด เป็นอีกตัวที่เคลียร์ creep ได้เร็วนะ ปาดาวกระจายทีละ 1,500 กด ulti นะครับ เราสามารถใช้ dash ได้อีก 3 ครั้ง ซูเปอร์แมนเกือบตายแล้วนะ แต่หนีไปได้ ตีไปเลือดเราเด้งเลยนะครับ เมื่อกี้เลือดผมเกือบเหลือครึ่งหลอด แต่ผมใช้ skill 2 dash ไปตีนะ ก็ได้เลือดเด้งกลับมา ทีละ 900 900 แต่ถ้าใครอยากปาดาวกระจายให้แม่นๆ หรือปาง่ายๆ ก็ใช้มุมมองติดตามของ skill นะครับ เวลาเราลาก skill ที่จะปาออกไปก็ทำให้เห็นมุมมองของปลาย skill หนึ่งได้ไกลยิ่งขึ้นนะ นี่ผมมาดักครับไอวิวลาวิวหลุดมา แต่ปาไม่โดนนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เข้าไป ultimate skill เพราะว่าไม่มีตัว CC นะ ทาร่าก็ไม่มี stun มีแค่ slow นะครับ ตอนนี้ก็เก็บไป2ตัว ทาร่ากับลาวิวตายนะครับ ตอนนี้มีวีล่ามาแล้วเกลียดวีล่าที่สุดเลยปาดาวกระจายโดนวีล่านะครับ เราพุ่งไปหาวีล่าเรียบร้อยเก็บวีล่าได้นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือซิลตัวเดียวนะ แต่เรา low ฉะนั้นเราจะยังห้าวไม่ได้นะครับ รอดูซิลนะ ซิล ulti มานะครับ ดีนะที่ผมได้ทอยแล้วทำให้ ulti ของซิลเบาลงนะครับ ซิลจะเป็นตัวที่เราสามารถออกทอยมาแก้ทางได้นะ เดี๋ยวดูช็อตตายโง่ของผมนะครับ ผมกะว่าผมจะสไลด์ไปทีป้อมนะ แต่ผมเจอ ulti ของลาวิลทำให้ผมโดนป้อมตีตายไปนะครับ ตอนนี้สกอร์ผมก็อยู่ที่ 5-2 แล้วก็ 3 นะ ผม assist น้อยเดียวนะครับ นิดเดียวเอง ตัว late game ของเราก็จะมีไวโออีก1ตัวนะครับ ก็ติ๊กบอกเพื่อน เมื่อกี้ผมออกเป็นฟอเรนทูธที่เป็นดาบเล็กก่อนนะ แล้วก็ไปออกทอยนะครับ เพราะว่าตานี้ซิลเนาะ เราออกมากันซิลไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า damage ของซิลมันก็แรงนะ อีกอย่างซิลมันปรับมาใหม่ด้วยแหละ ทำให้ passive ที่มันตีแรงกับ creep ลดลงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เวล 15 แล้ว late game แล้วนะครับ เราสามารถบวกได้หมดตีแท้งเหมือนตีตัวบางๆได้เลยนะ อีกอย่างไอริก็สามารถดักฆ่าได้ด้วยนะครับ ซิล ulti มาแล้ว ถ้าไม่มีทอยผมคงตายแล้วแหละ เดี๋ยวถอยก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง late game แล้วนะครับ ถ้าทีมไหนพลาดก่อนก็ถือว่าแพ้ไปนะ เทคนิคการเล่นไอริก็มีการที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือตีลมเก็บ stack skill 2 dash ไปตีฝั่งตรงข้ามก่อนแล้วค่อยปาดาวกระจายนะครับ จะทำให้เราสามารถใช้ skill 2ได้อีก1ครั้ง แล้วก็การปาดาวกระจายให้โดนเราสามารถ combo กับ ulti ได้นะ สูงสุดในการ dash ถึงได้8ครั้งนะครับ ตอนนี้ผมมาล้วงแถวหลังละซูเปอร์แมนจะตายนะครับ สวยเก็บซูเปอร์แมนไป เพื่อนๆจะเห็นว่าผมเลือดเด้งทีละ 1,200 เลยนะ แต่ถ้าออกดาบแดงอีกหนึ่งเล่มเกือบๆ 2,000 นะผมว่า ฝั่งตรงข้ามเหลือ 2 ตัวนะครับ วีล่ามาตรงนี้ก็สวยสิปาไปเรียบร้อยครับ เก็บวีล่า ผมได้ฟอเรนทูธแล้วนะ ป้อมฝั่งตรงข้ามแตกนะครับ late game มาแล้วโกงนะครับไอริ ในการหยิบไอริมาก็ต้องหวังเผื่อ late game นะครับ เดี๋ยวผม ulti แล้วก็ตีป้อมเลยนะครับ ผมไม่สนละ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ดาวที่ 19 มานะสำหรับถ้าใครๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ อีกอย่างไอริก็เป็นอีกตัว main หนึ่งของผมนะ ผมเล่นจนโล่ตันแล้วแหละ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนตัวอะไรนั้นสามารถรอติดตามได้เลยนะครับ อาจจะมีการสอนที่ตกหล่นไปบ้าง ก็เป็นเทคนิคที่ผมเล่นเนาะ ก็นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็สวัสดีครับ 19 ดาวนะ MVP ได้ที่ 1 ด้วยนะครับ skin สวยก็อย่างนี้แหละ skin 150 บาทนะ ตามกิจกรรม ได้เหรียญทอง fighter ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะ สวัสดีครับ
Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality.